คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับปกป้องและพี่ปุ๊กในวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง
อืมค่ะ
ในรายการคิดคิดอาสารายการที่จะพาวัยรุ่นแบบเราๆไปรู้เท่าทันสื่อ รู้เท่าทันสังคมอย่างสร้างสรรค์
อืม
และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีด้วยครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ พี่เอกไซเบอร์คิดกับพี่ข้าวไซเบอร์คิสนะคะ เขาก็มีเรื่องราวดีๆเนี่ยมาบอกพวกเรานะฮะ แต่เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรอะอาทิตย์นี้
วันนี้เหรอครับ วันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ปกป้องเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะชอบนะครับ
เอ๊ะเรื่องที่ทุกคนน่าจะชอบ คงไม่ใช่เรื่องการกินนะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยเรื่องการกินไปแล้ว
เรื่องที่ทุกคนชอบกันอยู่แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเงินกันนะครับ
ใช่แล้วแหมเรื่องเงินใครจะไม่ชอบล่ะ แต่เอ๊ะเรื่องเงินเหรอ จะเป็นเรื่องเงินแบบไหนอะคะ
วันนี้นะครับ รายการคิดคิดอาสาของเราได้เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาให้ความรู้การเข้าใจในหัวข้อวัยใสวางแผนการเงินครับผม
อืม โอ้โห วัยใสวางแผนการเงิน เอ๊ะ แล้วผู้ใหญ่อย่างพี่ปุ๊กจะฟังได้ไหมคะ
ต้องได้อยู่แล้วสิครับ เอาอย่างนี้ไปลองฟังดูก่อนไหมครับ
ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยแล้วก็คือช่วงของอาสามาเล่า
อาสามาเล่า
มาเล่าให้ฟังเรื่องราวดีๆเพิ่มภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตให้มั่นคงสื่อออนไลน์โลกฮิตโลกให้สดใส
เฮ้
เอ๊
สวัสดีน้องๆครับวันนี้อยู่กับพี่เอกคร
อัยู่กับพี่ข้าวครับผม
บ วันนี้อยู่กับรายการ คิด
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 อาสาเย
เอ้๊
ว้าววันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเรื่องราวของการเงินกันนะครับถามน้องๆก่อนเลย
ผม
มีใครถ้าอยู่มมสี่กันเนาะมีใครมีปัญหาการเงินแล้วบ้างยกมือ อ่ามีปัญหาอะไรบ้างการเงิน ตอนนี้
เวลาแบบสมมุติกินข้าวไปแล้วแต่
อ่า
แต่แต่ถึงเข้าไปในโรงอาหารแล้วเห็นของกินก็ก็ยังกินต่อได้แล้วก็แบบ จะไม่หยุดกินจนกว่าเงินจะหมดมันทำให้แบบการเก็บเงินของหนูมันยากขึ้น
อ๋อคือเห็นอะไรกินหมดเลยถ้ามีเงินปุ๊บเราก็ใช้จ่ายหมดเลยมีปัญหาการเงินอีกไหมการเงินตอนนี้ใครมีปัญหาไหม มีมีปัญหาอะไรบ้างคะ โอ้หลายเรื่องเลย เงินสะดุดเงินไม่พอ หมุนเงินไม่ทันอ่าอันนี้เป็น หาเงินไม่ทันด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นเคสตัวอย่างวันนี้จะมาเรียนรู้กันว่าค่าขนมที่เราได้เนี่ยเราจะจัดการยังไงดีนะครับวันนี้พี่ข้าวกับพี่เอกก็
ครับผม
จะพาทุกคนไปเรียนรู้กันแต่ก่อนอื่นครับต้องบอกว่าวันนี้น้องๆที่น่ารักอยู่ม สี่ ใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียน ยอดเยี่ยมมากอุ้ยโลกหมุนนะครับอ่าวันนี้น้องๆน่ารักมากใครมีคำถามยกมือถามอาอาจารย์วิทยากรได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็วันนี้ใครอยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับที่บอกเกริ่นไปเพราะว่าปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยน้องๆก็มีตั้งแต่แบบตอนเด็กๆแล้วนะปัญหาบางทีน้องๆอ่าอาจจะรับมาไม่พอรายจ่ายวันนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับวิทยากรแล้ววันนี้มีตัวแทนนักเรียนด้วยนะครับ
ผม อ่า ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผม
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ
ครับผมสำหรับ
ทางกองทุนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับที่สนับสนุนนะครับให้พวกเราได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเอาละครับตอนนี้ไม่เป็นการเสียเวลาทุกคำถามมีคำตอบใครอยากถามท่านอาจารย์ถามได้เลยนะครับและตอนนี้ท่านอาจารย์พร้อมแล้วนะครับเราไปดูวิธีการจัดการค่าขนมของเราดีกว่านะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เก๋นะครับดร.ธนัยวงศ์กีรติวานิชปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
สวัสดีครับ
และวิทยากรจากศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับนี่
ครับ สวัสดีครับ
ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการเงินเป็นอย่างมากเลยเด็กๆถามได้เลยนะแล้ววันนี้มีตัวแทนนักเรียนหนึ่งคน
ครับ ก็คือ น้องอริญญาโพสีนะครับหรือว่าน้องแป้งครับผม
เอ๊น้องแป้งก็จะมาเป็นตัวแทนเราในการถามด้วยถ้าแป้งมีข้อสงสัยอยากถามอาจารย์เก๋ถามได้เลยหรืออาจารย์อาจารย์เก๋อยากคุยกับน้องแป้งได้เลยนะครับหรือเด็กๆน้องๆอยากคุยกับอาจารย์วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาแชร์ประสบการณ์
ครับผม ได้เลย
อ่า
กันก็ได้นะครับอาจารย์ขอไปยืนคุยแล้วกันวันนี้เผื่อน้องๆจะได้แบบว่ามีคำถามจะได้แบบ
ครับผม
อืม
ใกล้ๆไมค์แล้วจะได้แบบถามได้เลยยกมือกันได้เลยนะครับคำถามแรกก่อนที่เราจะเข้าสู่ความรู้ของอาจารย์ครับ
ครับผม
เรื่องของวางแผนทางการเงินทำไมต้องมีการวางแผนการเงินเพราะว่าอะไรครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวแจกของเลยทำไมเราต้องวางแผนการเงินเพราะว่าอะไรครับ เพื่ออะไรครับ จัดการการเงินหรือวางแผนการเงินเพื่ออะไร
เพื่อแบ่งการใช้จ่ายค่ะ
อ่าแล้วแบ่งข้อดีของการแบ่งมันช่วยอะไรได้บ้างครับ
มันช่วยให้เราแบบว่าอ่า คิดได้เราจะได้ไม่เสียเงินที่เรามีมากเกินไป
อ่าจะได้มีเก็บจะได้ไม่ไม่ไม่เสียเงินโดยที่ไม่จำเป็นถูกต้องมีอีกไหมไอเดีย หรือสิ่งที่ได้จากการวางแผนการเงินมีอีกไหมครับ ทำอะไรต่อได้อีกถ้าเรามีเงินเราทำอะไรต่อได้อีก อ่า อะไรนะ เอาไว้ใช้จ่ายใช่ไหมใช้ก่อยอ่าใช้จ่ายของที่เราอยากจะซื้อใช่ไหมครับอาจารย์ทั้งหมดนี้คือมันมันเกี่ยวเนื่องกับการวางแผนหมดเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับผม ใช่ฮะใช่ปกติเนี่ยการวางแผนการเงินเนี่ยนะน้องนะเขาก็จะพูดบอกว่าต้องปรับทัศนคติที่มีต่อ
อ่าฮะ
อ่า
เงินก่อน รู้ไหมเงินภาษาอังกฤษว่าไง
เงินคือ
โอ้ยต้องแจกของก็อย่างเงี้ยจะแจกยังไง
แล้วไม่ได้มันนี่ธรรมดามันนี้มันนี้มันนี้นี่เขาเริ่มขยับแล้วอาจารย์
แต่หนักกว่านี้นะเอกหลายๆคนก็บอกเห็นคำว่ามันนี่คิดถึงคำว่าอะไรรู้ไหม
อ่าฮะคำว่า
ใช้เงินให้มันจนเป็นหนี้
นี่ใช้เงินให้มันจะ
อ่า
<laughs> แต่ไม่ใช่นะแต่ไม่ใช่
เป็นนี้เออคำนี้น่าคิด อาจารย์เงินคือปัจจัยปัจจัยหลักในปัจจุบันนี้เลยไหมอาจารย์
อ่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายคนบอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเนาะข้าวเนาะแต่จริงๆทุกวันนี้ทุกอย่าง
อ่าฮะ
ใช้เงิน
ต้องใช้เงินซื้อไหม
ใช่
ใครเห็นด้วยไหมทุกอย่างใช้เงินซื้อหมดถูกต้องไหม
อ่า เอ้าเขาถึงบอกว่าเงินเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตเนาะใช่ไหมฮะปัจจัยสี่ใช้เงินซื้อไหม
จริง อ่าฮะ
ก็ใช้
ปัจจัยสี่ของพวกน้องๆไงครับแก้วแหวนเงินทองป่ะ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอาหารทุกอย่างใช้เงินซื้อหมดเนาะ
นี่ อ่าฮะ
ครับ
อ่ะมือถือใช้เงินซื้อไหมฮะเอก
อ่า
อ่า
แล้วตอนนี้ใครใครซื้อมือถือให้เรา
อืม อ่า
อ่าแล้ววันหนึ่งเราอยากได้เองไหม เราก็ต้องอะไรเก็บเงินใช่ไหมคือทุกอย่างมันเป็นมันเป็นปัจจัยแวดล้อมหมดเลยนะอาจารย์
ใช่ฮะเนี่ยโอ้โหพื้นฐานที่ดีเลย
อ่าฮะ
เริ่มต้นเริ่มจากคำเมื่อกี้เลย
ใช่
เก็บเงินอ่า
เก็บเงินแล้วต้องถามน้องๆก่อนนะวัยเรียนแบบนี้อยู่มอะไรมสี่ใช่ไหมเดี๋ยวต้องถามแบบเขาเรียกจริงถ้าเป็นการตลาดเนาะเขาจะมีเรทราคาอาจารย์
อืม
<laughs> ตอนที่ได้ได้เงินจากคุณพ่อคุณแม่มาได้เงินประมาณเท่าไหร่กันบ้างอะใครได้มากกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อวันยกมือ เอามือลงใครได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยบาท อ่ะแอบยกก็ได้ใครได้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยกมือ สองร้อยบาทยกมือ นี่คือต่อวันนะครับเท่ากับค่าครองชีพเลยนะอาจารย์
อืม <laughs>
ใครเกินสองร้อยห้าสิบยกมือ เท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับอาจารย์
โอ้นี่เท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยอะ
เท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะมีมีสามร้อยขึ้นไหมมียกมือหน่อย
<laughs>
อ่าให้เราเห็นหน่อย นี่คือสิ่งที่น้องๆได้จากคุณพ่อคุณแม่มา
ครับผม
อย่างเงี้ยพอเราได้มาแล้วอาจารย์การที่เราต้องมามาจัดการอย่างเงี้ยมันก็สำคัญใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะ
นะฮะโดยเฉพาะน้องๆวัยนี้
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเริ่มออมเลยใช่ไหมอาจารย์
คือต้องบอกก่อนว่าปรับทัศนคติมองเงินให้เป็นเพื่อนที่ดีก่อน
อืม
น้องๆเนี่ยอย่างมองเพื่อนข้างๆเนี่ยเพื่อนดีๆหายากไหม หายากนะ เขาถึงบอกเฮ้ยเพื่อนดีเออ
เดี๋ยวอาจารย์เขาเริ่มสงสัยเพื่อนข้างๆแล้วนะว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
เนี่ยเนี่ยอย่างน้องเหมียวเงี้ย
อ่ะฮะ
อือหือสุดยอดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ใช่ไหม
ต้องถามละเพื่อนดีๆอย่างเงี้ยต้องรักษาสัมพันธภาพให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุดไหม
ครับ อ่ะฮะ
อืม
อ้าวใช่ไหมเพราะเพื่อนดีๆช่วยเหลือยามฉุกเฉินได้ไหม
นี
ได้
อ๋อ่นี่ไงเหมือนเงินไง มีเงินก็ช่วยเรายามฉุกเฉินได้จริงไหม
แป้งเคยมีปัญหาการเงินไหมหรือเพื่อน
อ่า
มี
เคยช่วยเหลือเรื่องเงินไหม
มีค่ะ แล้วก็เพื่อนก็เคยช่วยเหลือเหมือนกัน
แล้วเราเคยช่วยช่วยเหลือการเงินเพื่อนไหม
เคยค่ะ
อ่าตอนนั้นช่วยไปกี่ล้านคะ
<laughs>
<laughs> คือง่ายคือสมัยเรียนเนาะอาจารย์เนาะมันก็จะมีบีบหยิบยืมกันบ้างเออขอยืมมันไปจ่ายค่าข้าวค่าน้ำ
ใช่ ใช่
บางทีจ่ายแล้วก็ลืมก็มีนะครับ <laughs> คือจะบอกว่าถ้าเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แบบอาอาจจะได้ได้เงินมาหลักร้อยอาจารย์เนาะการจัดการมันก็อาจจะแบบไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากแต่การออมถือว่าเป็นรากฐานสำคัญเลย
ใช่ ใช่ฮะใช่
ของการมีอนาคตต้องบอกงี้เลยนะปัจจุบันนี้หลายๆอย่างเนาะมีปัจจัยทำให้เราต้องแบบว่าต้องใช้เงินกันเยอะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวต้องถามเคสสามร้อยห้าสิบใช้หมดไหมวันหนึ่ง เหลือประมาณเท่าไหร่
เหลือประมาณร้อยกว่า
แล้วเราจัดการยังไงต่อร้อยกว่า
ๆก็เอาไว้เก็บแบบว่าลงทุนต่างๆเป็นคนที่ทำงานเองด้วย
อ๋อ อ๋อนี่อาจารย์เขาม
โอ้สุดยอด
ี มีการทำงานเองสุดยอด
เซ็ตวิกเองร้านปล่อยเช่าชุดเอง
นี่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว นี่อาจารย์
ว้าว
นี่อยู่ม สี่ เองนะ
สุดยอดฮะ
อันนี้คือสามร้อยห้าสิบบาทมีใครได้ได้ได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
ใช่ฮะ
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทเหลือไหม เหลือประมาณเท่าไหร่
เอ่อประมาณหกสิบค่ะ
เดี๋ยวเหลือประมาณหกสิบแล้วเดินทางอ่ะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยหก
ว้าว
หนึ่งร้อยบาทหรือหกสิบเนี่ยเราเดินทางมาจากอ่าบ้านยังไงบ้างแล้วทำไมสี่สิบบาทเองอาจารย์ ทำไมใช้สี่สิบบาทเอง
เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกินเยอะขนาดนั้นค่ะแบบว่าเวลาเดินทางก็แบบว่ามีพ่อมารับมาส่งค่ะ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยก็ประหยัดประหยัดแล้วก็
ใช
save ลงไปเยอะเลยนะครับ
่
โอ้โหถือว่าอาจารย์อ่าได้มาหนึ่งร้อยใช้ไปสี่สิบ
สี่สิบ
ถือว่าเป็นการจัดการการเงินที่ดีไหมอาจารย์
โอ้ดีมากเลยเหลือเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะฮะ เคสสามร้อยห้าสิบเหลือประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทก็อยู่ในในมาตรฐาน
เกณฑ์มาตรฐานหนึ่งในสาม
แล้วแป้งล่ะแป้งให้ได้มาเท่าไหร่คะจากที่บ้าน
บางวันก็ร้อยหนึ่งบางวันก็สามร้อย
เหลือไหม เหลือไหม
เหลือค่ะ
อ่าส่วนใหญ่สามร้อยจะเหลือไหมไม่ค่อยเหลือ อ่ะบางวันได้หนึ่งร้อยแล้วแต่เนาะบางทีก็มีกิจกรรมใช่ไหมอาจารย์คือโรงเรียนส่วนใหญ่อ่ะถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆใช่ไหมอาจารย์ก็จะอ่ะเดินทางมาอาจจะเดินคุณพ่อคุณแม่มาส่งรถสาธารณะนะครับอย่างนี้แต่เรื่องของการจัดการเนาะมันต่อไปคือในโรงเรียนเนี่ยค่าอาหารมันก็ยังประหยัดอยู่ยัง
<laughs> ใช่ฮะ ครับ ใช่ ใช่ใช่
save ได้อันนี้ผมอยากจะย้อนไปวัยเรียนเหมือนกันนะอาจารย์เนาะตอนนี้ถ้าเรามาใช้ชีวิตเองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม อ่า
ทำงานข้างนอกโอ้โหวันหนึ่งบางทีสามร้อยห้าสิบเนี่ยยังยังไม่พอเลยนะแล้วไม่เหลือด้วยนะเราต้องแบบควักทุนอีกนะฮะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการจัดการการเงินนะครับอืมอาจารย์มีความเห็นยังไงครับเรื่องของแบบเด็กๆมีแบบเงินเหลืออย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
โอ้อย่างนี้ perfect เลยเยี่ยมเลย
อ่า
สมัยสมัยสมัยลุงนะเรียกลุงดีกว่าเนาะเพราะอายุเยอะละนะ
อ่าได้เลยครับ
สมัยลุงเนี่ย เมื่อก่อนสมการการออมเงินคืออะไรมีรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วค่อยออม บอกเลยนะ ไม่เคยเหลือแม้แต่บาทเดียวนะแต่ทุกวันนี้เขามีสมการใหม่ฮะ
อ่าฮะ
เอกแค่วยังไงน้องแป้งเอารายได้ปุ๊บหักเงินออมจ่ายให้ตัวเองก่อนภาษาอังกฤษเรียกว่า
ยังไง
pay yourself first การจ่ายให้ตัวเองก่อนถ้าว่าเราจ่ายให้อนาคตตัวเองตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ
อ๋อคือมีเงินอ่าเงินก้อนแต่ละวันที่เราได้
อ่า
แล้วก็ออมก่อน
เราตัดแบ่งเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์คือ ออม
ออม
คือแยกไว้ก่อน
ใช่ฮะ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้อาจารย์มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอามาใช้ก่อนแล้วเหลืออย่างเงี้ย
ก็ คือต้องบอกงี้หลายๆครั้ง
ดี ดีกว่าเก็บเก็บก่อน
ใช่
แล้วใช้ดีกว่า
ใช่
ใช้แล้วเก็บใช่ไหมฮะอืม
ใช่ฮะเพราะบางครั้งบางวันเนาะมันมีอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้ก็หรือมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะเราต้องใช้ มันก็จะหมดไป ก็สู้เราหักไปเลยบอกว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้นะเราจะไม่เอามาใช้แล้วเอาเงินเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นแต่บางคนนี่สิ
ครับ
เก็บยังไงก็ไม่ได้เพราะฉุกเฉินทุกวัน
อ่า
<laughs> อันนี้ไม่ได้นะ
อ่าฮะ
แต่สิ่งสำคัญต้องบอกอย่างนี้ฮะ
ครับ
พอหักปุ๊บมีค่าค่าใช้จ่ายใช้จ่ายเลยก้อนหนึ่งอันเนี้ยแนะนำเลย
เออ
ปัจจุบันเนี่ยน้องๆสามารถต่อยอดได้อืม
มีใครเก็บอย่างอาจารย์ไหมสมการเริ่มต้นจากได้มาเก็บก่อนเลยอะ
มีไหม
มีไหมยกมือ
โอ้สุดยอด
โอ้โหคุณเป็นนักวางแผนเป็นนักธุรกิจ ชื่อคุณอะไรนะครับ ริวโอ้โหอนาคต
ริว
ทั้งแบบตอนนี้เป็นเจ้าของด้วยมีเปิดร้านเช่าเช่าชุดอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้ววางแผนคือเราวางแผนเก็บก่อน
ก็ไม่เก็บค่ะพอได้มาก็เอาไปลง
อ๋อเพราะเขาจะมีการลงทุนด้วย
อ่าใช่
โอ้โหอาจารย์
ว้าว
อ่าฮะนี่คือต้องเชิญมานั่งคุยเลยนะเนี่ยเพราะว่า
<laughs>
เป็นระดับผู้บริหารแล้วนะครับอ่ะมีมีใครที่วางแผนอย่างอาจารย์ไหมแบบว่าได้มาแล้วเก็บเลยหรือได้มาแล้วเหลือแล้วต้องเก็บมีไหมยกมือเออทำไมเราถึงเลือกวางแผนอย่างนี้เออทำไมเลือกวางแผนอย่างเงี้ยถึงได้มาทำไมต้องเก็บสำหรับความคิดเราทำไมต้องต้องเก็บเงินต้องมีเงินเก็บเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเอาไว้ใช้เมื่อแบบตอนจำเป็นหรือว่าอยากได้ของค่ะ
อา
อ่าใช้ตอนจำเป็น
มีใครตั้งใจวางแผนตัวเองไหมว่าฉันจะซื้อมือถือรุ่นนี้วันนี้ด้วยเงินของฉันเองมีไหมยกมือแล้วได้ไหมตอนนี้ได้ไหมยังเลยแต่เราตั้งเป้าเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ยุ่งเงินคุณพ่อคุณแม่เลยแบบนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ถือว่าดีเลยนะอาจารย์
ครับผม
จริงๆวางแผนการเงินด้วย
ใช
แล้วก็ถ้าเหลือถ้าใครอยากได้อะไรอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของแต่ละคนเนาะอาจารย์เนาะ
่ ใช่ฮะใช่
ในการเก็บเงินหรือเป้าหมาย
ใช่
เขาควรจะมีเป้าหมายในการเก็บเงินใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีเป้าหมายเราก็จะไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรเนาะ
อ่าฮะ แป้งเป้าหมายในการเก็บเงินของแป้งคือ
ซื้อ MacBook ค่ะ
ซื้อ MacBook นี่ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ว้าว
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ <laughs> ไม่เป็นไรเป้าเป็นเรื่องของเป้าเนาะคือ
<laughs>
ใช่
จะบอกเราค่อยได้ค่อยๆคือบางคนอาจารย์คือมีความมีความอ่ะกระตือรือร้นในช่วงแรกแต่มันต้องมีนิสัยวินัยด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ใช่ ใช่จริงๆเขาบอกอย่างนี้ฮะว่า
นะครับ
ถ้าอยากเก็บเงินนะ อันดับแรกต้องใช้หลักทอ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 ทหารสามตัว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เอานี่ไงมาแล้ว
<laughs> ทททย่อมาจากอะไรบ้างครับอาจารย์
<laughs> ทำทันที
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 อ่า
อุ้ยทำยังไงครับอาจารย์
ก็ตัดสินใจว่าอยากออมวันนี้ก็เริ่มเลยอย่าคอย
อ่า
เพราะหลายคนคอย จริงๆก็บอกหลายคนนะชอบหมิ่นหมิ่นคำว่าเงินออมออมเงินยาก ไม่ยากนะ น้องๆห้าบาทก็ออม จริงไหมสิบบาทเยอะไหมถาม
อ่าฮะ
เยอะค่ะ
ไปเอาเยอะเหรอสิบบาท
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเยอะนะ เพราะงานวิจัยอันนี้ขอเล่างานวิจัยนิดนึงนะเป็นเคส
อ่าฮะ
งานวิจัยของปี สองห้าห้าเก้า มสวประสานมิตร
อืม
เคยได้ยินไหมมหาลัยเนาะเขาทำงานวิจัยโดยการเอาเหรียญสิบบาทเนาะไปโยนหน้าทางเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วเก็บกลุ่มนักศึกษาเด็กปริญญาตรี
ครับ
อาจารย์จำกลุ่มตัวอย่างไม่ได้ น่าจะอยู่ประมาณพันกว่าคน เขาก็มานั่งนั่งติ๊กเกอร์นับ ว่าเฮ้ยสิบบาทตกอยู่ตรงพื้นหน้าทางเข้ามหาลัย
อ่า อ่ามีใครเห็นมีใครเก็บไหมใช่ไหมครับอ่า
ถูกต้องฮะ น้องคิดว่าเก็บไหมโอ้นี่ยังตอบเองได้เลยแปดสิบกว่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเด็กยุคใหม่
เดี๋ยวต้องถามก่อนถ้าเราเห็นเหรียญสิบ
ไม่เก็บ อืม
วางอยู่กับพื้นหรือหล่นอยู่มีใครตั้งใจเห็นแล้วไม่มีใครรู้เลยนะเราเห็นคนเดียวจะเก็บแล้วยกมือถ้ามุดเก็บอ่ะอ่าเพราะว่าอะไรเราถึงเก็บเพราะว่าสิบบาทหนูสามารถซื้อข้าวเหนียวอะไรนะไก่ทอดได้นี่ที่ไหนขายสิบบาทกับข้าวเหนียวด้วยพี่อยากรู้จังเลย
แต่ที่มหาลัยไม่ได้นะ <laughs>
จะไปซื้อด้วยจริงๆอ่ะข้าวเหนียวหรือไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเพราะบางคนเห็นคุณค่าของเงินเนาะ
อืม
นี่อาจารย์มีสลึงพึงบรรจบที่เราเคยได้ยินเนาะให้ครบบาท
แถมมีสลึงพื้นบรรจบให้ครบบาท แต่นี่สิบบาทตกพื้นส่วนใหญ่ไม่เก็บเป็นเรื่องแปลกมาก
อ่า เบะอ๋อ
เขาเลยวิ่งเข้าไปถามเหตุผลเนาะ
อ่าฮะ
เชื่อไหมรุ่นพี่ของพวกเราเนี่ยจำนวนมากที่เป็นเด็กปริญญาตรีเขาตอบเหตุผลว่าอะไร พอเดาได้ไหมฮะ เดี๋ยวแจกของให้น้องเนาะ
อ่าพอเดาเหตุผลได้ไหม
อ่า ทำไมพี่เขาไม่เก็บ
ทำไมไม่เก็บ
หนัก
หืม
ได้ตุ๊กตา limited edition เลยนะ
อันนี้ตอบ ได้ดีเลย
นี
ส่วน่ใหญ่บอกว่าสิบบาทเอง
อันนี้องค์จริงไม่องค์จำลองนะ
คนนี้เลยฮะตอบว่ามูลค่าไม่เยอะ
ตอบว่า
ตอบว่ามูลค่าไม่เยอะค่ะ
สิบบาทเอง
เออ
สิบบาทเอง
เนี่ยเหตุผล
ทำไมในมุมมองเราเราคิดเห็นเหมือนเหมือนเหมือนไหมเหมือนแบบ น้องๆนิสิตนักศึกษาไหม
เอ่อหนูคิดต่างค่ะ
แต่มุมมองคือคิดว่าคือ
ใช่สิบบาทเอง
ไม่มีค่าแต่ก็ตอนนี้มีค่าไหมสิบบาท มีน้อยจริงๆมันแล้วแต่มุมมองจริงๆนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
นี่ได้ตุ๊กตาลูกเทพนะคะไปบูชา
แต่จริงๆมันมีเหตุผลหนึ่งนะฮะเอก
อ่ะฮะ
อ่ะ
เด็กรุ่นพี่พวกเราอ่ะส่วนใหญ่ไม่เก็บเพราะเพราะอะไรไหมเขาบอกว่าอาย เพราะอะไรคนอื่นไม่เก็บเขาก็ไม่เก็บ ไปเก็บทำไมอายตกพื้น
เออ
อาจารย์ถามนะถ้าซาเล้งผ่านมาเก็บไหม เออเก็บขวดมาขายเห็นสิบบาทยังไงก็เก็บจริงไหมฮะเพราะเครื่องบอกว่าเป็นเรื่องแปลกนะ คนมองเงินไม่เหมือนกันร้อยบาทสำหรับคนคนหนึ่งกินกาแฟได้แก้วเดียวนะทุกวันนี้ แต่สำหรับบางคนกินอาหารได้สามมื้อ
อืม
บางครอบครัวกินได้ทั้งทั้งครอบครัว
เออ
อืม
มันอยู่ที่เราแล้วเพราะนั้นอย่าไปหมิ่นเรื่องค่าของเงินแต่มีเหตุผลหนึ่งอะอึ้งมากเลยแป้ง
อืม อ่ะฮะ
ทำไมเด็กรุ่นแป้งไม่เก็บ
เออ
สิบบาท
เพราะอะไรคะ
เหรียญเจ้ากรรมนายเวร
อ่ามีปัจจัยเข้ามาแล้ว
เก็บไปแล้ว ขัดโชค
อ๋อ
<laughs> เขากลัวมีอะไรเหมือนกับชัตเตอร์มาขี่คอ
อ่าเพราะบางทีให้เหรียญมาจากไหน
อ๋อ
น่า
อ๋อ
จากที่ไหนไม่รู้
กลัวนะ <laughs> ใช่
นะครับแต่อย่างนี้บอกว่าไอ้เนี้ยมันเป็นเป็นผลการวิจัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะที่มันประเมินได้เบื้องต้นนะครับสำหรับแบบอ่ะเงินที่ที่ที่บางคนอาจจะแบบเห็นว่ามันแบบอ่ะมูลค่าไม่ไม่เยอะ
อืม
นะครับหรือบางคนเห็นคุณค่าเพราะอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอยู่ที่ปัจจัยเหมือนกันเนาะปัจจัยการใช้ชีวิตค่าครองชีพหลายๆอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับจึงบอกว่าน้องว่าจริงๆแล้วการการเก็บมันมันเริ่มต้นจากเล็กๆจริงๆนะปัจจัยเล็กๆมันคือปัจจัยสำคัญเลยที่มันจะต่อยอดนะครับมีใครเก็บตั้งแต่เด็กๆเลยอะยกมือเก็บใส่ในกระปุกออมสินหยอดเหรียญทุกวันยกมือ
ใช่ฮะ
ใครตอนนี้เก็บได้ถึงห้าปีแล้วยกมือ เกินห้าปี
ว้าว
มีคนเดียวนะครับตอนนี้ที่คุณทำธุรกิจด้วยแล้วคุณเก็บใส่ออมสินตอนนี้ออมสินประมาณเท่าไหร่แล้วครับ ไม่ได้เปิดเลยกี่ปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วแหมอยากเป็นเพื่อนคุณจังเลยอะครับ
อ๋อ
<laughs> มีใครแบบยังยังหยอดอยู่ทุกวันยกมือยังหยอดอยู่ อ่า ทำไมเรามีมีการวางแผนเรื่องของการหยอดหยอดเหรียญกันเพราะว่าอะไรครับ มันง่ายสุดไหม
อืม
อยากเก็บเงินใช่ไหมแล้วเก็บเป็นเหรียญหรือเก็บเป็นเป็นเป็นแบงค์ครับ
แบงก์กับเหรียญค่ะ
แบงค์กับเหรียญนะครับจริงๆแต่ละคนก็จะมีทริคต่างกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ฮะ
อืม
บางคนอ่ะเหลือถ้าเป็นเศษอ่าเป็นเงินอย่างเงี้ยใส่กระเป๋าอ่ะไม่อยากหนักกระเป๋าเนาะบางคนก็เอาเหรียญไปไปใส่บางคนใช้ทริคอะไรแบงค์ห้าสิบก็มี
อืมใช่ใช่
อ่า
นะครับแบบนี้ <laughs> บางคนแบงค์สิบแบงค์สิบไม่มีแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะก็เป็นพื้นฐานของการแบบการออมเงินเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่แต่อย่างน้องวิวเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเตือนนิดนึงนะว่าการเก็บเงินเนี่ยเราต้องหมั่นไปดูนะว่าเงินของเรามีเท่าไหร่
จริงๆอ่ะฮะ อ่ะฮะ
ไม่ไม่อย่างนั้นเก็บไว้เฉยๆเนี่ยเงินถ้าวางไว้เฉยๆมันจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
อ่า
เพราะฉะนั้นเอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นหนูบอกบางส่วนเอาไปลงทุนหนูมาถูกวิธี
นี่
แต่ถ้าหนูไม่มีที่ลงทุน
ครับ
อาจารย์แนะนำเอาไปออมทุกวันนี้ช่องทางการออมที่ดีกว่าเงินฝากคือสลากออมทรัพย์
โอ้โห แล้วเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้จะมาเรียนรู้กันนะครับ
อ่า ใช่
อีก อีกเทปหนึ่งด้วย เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องของปัจจัยการเก็บเงินสำคัญมากในยุคนี้เพราะอย่างที่บอกว่าน้องๆบางคนนะครับอ่ะจริงๆนะเราอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่เสียดายวันเวลาที่ผ่านมา
อืม ครับ
เพราะด้วยเศรษฐกิจและตอนนี้หลายอย่างเมื่อเมื่อสมัยก่อนตอนเด็กอะเราไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมเราคิดว่าวันหนึ่งทำงานแล้วต้องมีเงินใช่ไหมครับเรารอทำงานก่อนแล้วค่อยมีเงิน แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นเราเริ่มเก็บเงินเพื่อจะมีอนาคตได้นะครับดีแล้วอย่างที่บอกว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วเนาะถ้าเราเริ่มเก็บนะครับจากหนึ่งวันเป็นสองวันเหมือนหนึ่งบาทนะปีหนึ่งมาเร็วไหมสามร้อยหกสิบห้าวัน
ใช่ โอ้เอกพูดอย่างเงี้ยอาจารย์คิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเลย
อ่ะฮะเรื่องอะไรครับ
ไม่ก็เป็นงานวิจัยเขาบอกว่าสำหรับเมื่อกี้ก็พูดสิบบาทถูกไหมน้องแป้งน้องแป้งคิดนะน้องๆทุกคนคิดตามนะถ้าเก็บเงินวันละสิบบาทอะแล้วเดือนหนึ่งมีสามสิบวันน้องได้เท่าไหร่โหเนี่ยเป๊ะว่าเก่งคณิตศาสตร์กันมากอะฮะถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันสิบสองเดือนน้องได้
เออเห็นไหม
สามพันหกร้อย จริงไหมฮะ
อ่า
สิบปีน้องได้ สามหมื่นหกพัน นะ
โอ้ได้อะไรอ่ะสามหมื่นหกได้เยอะเลยนะไปซื้อ
ได้เงินเยอะนะ
อืม
แค่สิบบาทสิบปียังเป็นสามหมื่นหกพัน
อ่าฮะ
ถ้าเติมศูนย์นะ
สามแสนหก
ถ้าคูณสองอะ
เจ็ดแสนสอง
อืม
อุ้ยไวมาก
แล้วถ้าเอาไปลงทุนไปออมอ่ะได้ดอกเบี้ยอีกไง
<laughs> อ่า
เพราะนี่อย่าบอกว่าทำไม่ได้นะอยู่ที่ทำหรือไม่ทำ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้มีเทคนิคอันอันหนึ่งอยากให้เอาไปทำถ้าทำได้ถ้าทำได้ก็การออมเงินตามวันที่เคยได้ยินไหม
ครับ อ่าอาจารย์ช่วยช่วยแนะนำหน่อย
เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ไงพูดสองครั้งแล้ว
ตามวันที่นี่อาจารย์ผมล่าสุดผมไถ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ฟีดดูเขามีขายด้วยนะปฏิทินแล้วเสียบ
ครับผม อ๋อ
อ่
เป็นที่เสียบอะ
ใช่ ใช่
า
เป็นช่องเสียบอะแบงค์ยี่สิบหรืออะไรเงี้ย
เลยใช่เลย ใช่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 
ใส่ทุกวัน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 อย่างเงี้ยฮะก็เป็นการสร้างวินัยเนาะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ถ้าออมเงินได้ตามวันที่จริงนะเช่นวันที่หนึ่งมกรานะข้าวออมบาทเดียว
อ่า ก็อ่า
วันที่สองสองบาทเอกเพิ่มขึ้นวันละบาท
อ่าฮะ
วันสุดท้ายสามสิบเอ็ดธันวาจะเป็นสามร้อยหกสิบห้าบาทถูกไหมฮะวันเดียว
อ่า
น้องรู้ไหมครับปีหนึ่งน้องได้เงินเท่าไหร่ หกหกเก้าเจ็ดห้า
โอ้
หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นี่ขนาดยังไม่ได้ไปฝากแบงค์นะ
บางสิ่งเรา เราไม่น่าเชื่อเลยเนาะจากจุดเล็กๆอ่ะที่มันเริ่มจากเหรียญนะฮะไปเรื่อยๆแล้วพอทวีคูณขึ้นไปแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆถ้าน้องๆถ้าอยู่ช่วงวัยวัยหนึ่งนะแล้วยิ่งวัยทำงานนะย้อนกลับมานะจากวันนี้น้องอายุเท่าไหร่ปีนี้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมสิบปีข้างหน้าอายุยี่สิบเจ็ดเราทำอะไรอยู่ทำงาน ถ้าเงินในสิบปีเนี้ยที่เราเก็บมาอยู่เนี่ยแล้วมันอยู่เราไม่ได้เปิดมาเลยอ่ะแล้วเราใส่ไปทุกวันเนี่ยเงินมูลค่ามหาศาลเลยนะอาจารย์บางคนมีเก็บเป็นแสนเลยนะ
อืม ใช
นะครับหลักหมื่นขั้นต่ำหลักแสนเดี๋ยวจะมีวิธีการจัดการการเงินด้วยนะครับ
่ ใช่ครับ
ซึ่งในช่วงต่อไปมีในช่วงนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมหรือแบบมีเคสอะไรอยากจะถามอาจารย์พิเศษไหมหรือมีคำถามจะถามอะไรเรื่องเรื่องการออมเงินอาจารย์ทริคอย่างที่อาจารย์บอก
โอ้
ครับผม
เบื้องต้นก็คืออ่ะง่ายสุดเขาจะมีแบบว่าอ่ะออมทุกวันออมทุกวัน
ออมทุกวันเพิ่มขึ้นวันละบาท
แล้วสัดส่วนอย่างเงี้ยอาจารย์สัดส่วนที่เราได้ยินที่อาจารย์พูดนะมือออมแล้วก็ใช้สัดส่วนมีแนะนำอยู่ไหมฮะที่มันสามารถแบ่งแบ่งได้อีกอาจารย์
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าวันนี้ สัดส่วนเงินออมจะมีอยู่สองก้อนนะ
อ่าฮะ
หนึ่งหนูออมไว้เพื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยถ้าจบไปทำงานอันนี้พี่แนะนำสองสองเอกกับข้าวเลยเนาะ
อ่าฮะแป้งด้วยอืม
คือเขาบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเวลาทำงานเนาะอายุยังไม่เกิน
ครับ
สี่สิบห้า ปี ตกงานโดยไม่คาดคิดเนี่ยจะหางานใหม่ ใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือน
อ่า
สามถึงหก เดือนมีรายได้ไหมตกงานมีไหม
มีไหมแป้งคิดว่ามีไหม
ไม่มีนะแป้งนะถูกไหมแต่มีค่าใช้จ่ายไหม
มี
เพราะนั้นต้องมีเงินออมเผื่อฉุกเฉินอย่างน้อย
อ่าฮะ
สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน
อ่า
แต่ประเด็นมีแค่เรื่องเดียว
ครับ
จะรู้ได้ไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ่า
น้องต้องสะกดรอยตามเม็ดเงินให้เจอ
โอ
นั่นคือต้อ้งทำบัญชีรายรับรายจ่ายเห็นยัง
อันนี้เป็นเป็นส่วนสำคัญเลย
อ่า อ่าฮะ
ที่นอกเหนือจากช่วยในการออมแล้วแล้วเวลาที่เจอวิกฤตขึ้นมา
ใช
บางคนเนี่ยช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนตกงานหลายคนไม่มีงานทำโดยเฉพาะอาชีพอิสระอาจารย์
่ ใช่โอ้โห ใช่
นะครับล้มไปตามๆกันเลยร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยว่าจริงๆปัจจุบันนี้ไอ้เรื่องวิกฤตนะเรามาอ่าเรา
ใช่ฮะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราตั้งตัวไว้ก่อนก็จะดีมากนะครับอ่ะในช่วงเบรกนี้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการการออมเงินเบื้องต้นนะครับแล้วก็วิธีการวางแผนเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวช่วงต่อไปครับจะมาเรียนรู้วิธีการจัดการการเงินเลยเพราะว่าบางทีน้องๆได้จากการเก็บแล้วน้องบางคนได้จากการลงทุนจากการออมจะวิธีการจัดการเงินอย่างไรบ้างแล้วมีวิธีใดบ้างที่ไม่อยากเสียเงินไปง่ายๆกับโลกปัจจุบันนี้ช็อปออนไลน์อาจารย์
ใช่ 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 ครับผม อืม อืม
ช็อปออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะแล้วมีแบบตัวล่อให้เราเยอะมากในการเสียเงินเดี๋ยวช่วงต่อไปเราเรามาคุยกันดีกว่านะครับว่า
ครับผม
จะมาเตือนด้วยละกันนะครับกับอาสามาเตือนในช่วงต่อไปเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เบรกกันก่อนนะครับเย้
อาสามาเตือนระวังตัวให้ดีมีภัยรอบตัวแต่เราพร้อมเผชิญอาสามาทำดีช่วยเหลือสังคมจิตอาสาในใจให้โลกสดใส อาคิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน